วันนี้ค่ะทุกคนเอาประเด็นสนุกสนุกการจัดอันดับจาก Transfer Market มาฝากทุกคนกันค่ะ ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราจับตามองกันอยู่แล้วขาเข้าขาออกใครอยู่ใครไป และอีกหนึ่งเรื่องเลยนั่นก็คือการแสวงหาของดีราคาถูก ของดีราคาถูกถูกในที่นี้ก็คือคุณไม่ต้องจ่ายเงินให้กับต้นสังกัดนะคะ แต่คุณอาจจะจ่ายเงินก็คือค่าเซ็นสัญญากินเปล่าให้กับนักเตะหรือค่าเหนื่อยที่นักเตะจะได้รับเพิ่มมากขึ้น เรากำลังหมายถึงนักเตะฟรีเอเจนต์ค่ะ วันนี้เอา สิบ อันดับของนักเตะฟรีเอเจนต์ที่กำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์เต็มตัวในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หากไม่ได้รับการต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมออกไปนะคะ มาฝากทุกคนกันหน่อย ไม่รู้ว่าจะดีไหม นักเตะลิเวอร์พูลติดกันมา สาม ใน สิบ อันดับนี้ และเชื่อว่าทุกคนเดากันได้ว่าเป็นใครค่ะ ไล่เรียงกันไปตั้งแต่อันดับ สิบ ก่อน อันดับ สิบ ค่ะ แองเจิล โกเมส ค่ะ เป็นกองกลางตัวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรลิวส์ค่ะ นี่คืออดีตดาวรุ่งอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สัญชาติอังกฤษ ตั้งมูลค่าเอาไว้ตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโร จากการประเมินโดย Transfer Market อันดับที่ เก้า ค่ะ เควิน เดบรอย จริงๆต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่า เก้า แปด เจ็ด เนี่ยอยู่ในมูลค่าที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรเท่ากัน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันเลยนั่นก็คือเรื่องอายุ เราก็จะเห็นว่า Transfer Market เนี่ยก็คือจะดูจากเรื่องสถิติบวกกับอายุไปด้วยนะคะ เควิน เดบรอยปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี กองกลางจอมแอสซิสต์รายนี้ยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ มูลค่าตั้งเอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรค่ะ นี่คือนักเตะที่แอสซิสต์ระดับโลกไม่ต้องพูดถึง จ่ายบอลแม่น ยิงไกลไว้ใจได้อยู่แล้วนะคะ และมีข่าวว่าอาจจะย้ายไปอยู่ซาอุดิอาระเบีย หากไม่ได้รับการต่อสัญญาก็ต้องยอมรับว่าซาอุนี่แหละที่จะจ่ายให้กับกองกลางจอมแอสซิสต์ชาวเบลเยียมนี้ได้ อันดับที่ แปด ค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นกองกลางตัวรับจากนาโปลีที่มีชื่อว่าฟรองก์ออกิซ่าค่ะ ฟรองก์ออกิซ่านี้เนี่ยนะคะเป็นแคเมรูนก็พละกำลังคุมเกมป้องกันดี ได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะทีมกลางตาราง ตอนนี้ Transfer Market ตั้งเอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรค่ะ อันดับที่ เจ็ด โอลิเวีย บอสกาลีค่ะ ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เล่นเซนเตอร์แบ็กได้นะคะ เล่นแบ็กซ้ายได้มาจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟน มูลค่าตลาดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรนะคะ สัญชาติฝรั่งเศสค่ะ จุดเด่นก็คือเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรับ แล้วก็มีสถิติที่ตัดเกมได้ว่าค่อนข้างดีทีเดียว อันดับที่ หก ค่ะ เฟอร์จิล ฟันไดค่ะ เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลในวัย สามสิบสาม ปีค่ะ มูลค่า Transfer Market ตั้งเอาไว้ ยี่สิบแปด ล้านยูโรค่ะ โดยกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และกัปตันทีมลิเวอร์พูลนี้ ที่ก็ต้องยอมรับว่านี่คือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กระดับโลกค่ะ ก็มีข่าวลือหนาหูหน่อยก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมง อันดับที่ ห้า ค่ะ โยนาธานทาค่ะ โยนาธานทาตัวนี้ยูว่ายูเคยทำเอาไว้นะคะ ทุกคนไปติดตามกันได้เป็นเซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบแปด ปีจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนสัญชาติเยอรมัน จุดเด่นแน่นอนลูกกลางอากาศเกมรับแน่นคุมแผงหลังได้ดี และมีข่าวกับพรีเมียร์ลีกด้วยนะหากไม่ได้รับการต่อสัญญา อันดับที่ สี่ ค่ะเลรอยซานเน่ในวัย ยี่สิบแปด ปี ปีกซ้ายและขวาจากบาเยิร์นมิวนิก Transfermarkt ประเมินเอาไว้อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโร ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีนี้มีความโดดเด่นก็คือความเร็วค่ะ ยิงไกลได้ดี เทคนิคชั้นเชิงดีมาก ๆ กำลังได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะหลัก ๆ เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลอันดับต่อไปค่ะ Top สาม อันดับที่ สาม คนนี้ยุเคยทำเอาไว้ไปหาดูย้อนหลังได้โจนาธานเดวิดค่ะ เป็นกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีจากลิวส์ค่ะสัญชาติแคนาดา จุดเด่นเคลื่อนที่ดี จบสกอร์ดี แล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งในเกมรุกมีความอเนกประสงค์มาก ๆ มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกและบุนเดสลีกาให้ความสนใจ คือในเคสกรณีของลิวส์เนี่ยก็จะเห็นนะว่าโอ้โหอายุยังน้อยอยู่เลยอ่ะทำไมถึงมีข่าว คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าทำไมลิวส์ปล่อยให้ยืดเยื้อมาแบบนี้ เพราะว่าจริงๆลิวส์ไม่ได้อยากขาย แต่ว่ามันมีเรื่องของสถานการณ์ทางการเงินที่เคยเล่าไปแล้ว จริง ๆ มันเริ่มจะดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจจริง ๆ ว่าจะเพียงพอไหม เพราะว่า สอง นักเตะที่มีรายชื่อติดอันดับใน Transfer Market เนี่ยเขาก็อยากจะได้โอกาสในการย้ายไปอยู่ที่อื่น อันดับที่ สอง และอันดับที่ หนึ่ง มาจากลิเวอร์พูลทั้งคู่ อันดับ สอง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ ใจร้ายจังเลย โดยปีกขวาวัย สามสิบสอง ปีชาวอียิปต์นี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ความเร็ว การจบสกอร์ การเลี้ยงบอลในที่แคบ แอสซิสต์ได้ด้วย เป็นความสามารถที่ถูก add เพิ่มขึ้นมา ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเลยนะคะ หลักๆก็จะมีอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียที่เขาพร้อมจ่ายนะคะ แล้วก็รวมถึงมีข่าวพัวพันกับเปแอสเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะ Transfer Market ประเมินเอาไว้ในส่วนของโมซาลาห์อยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรค่ะ ไปที่อันดับที่ หนึ่ง เดาได้ไม่ยาก ลูกรักของยุยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาเบอร์ หกสิบหก นักเตะอะคาเดมี่เติบโตมากับลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ฝีเท้ายอดเยี่ยมมากๆนะแล้ว Transfer Market ตั้งเอาไว้ถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรด้วยกันค่ะ ลูกครอสแม่นยำ เปิดบอลจากแนวลึกได้ เล่น inverted fullback มาแล้วด้วยนะ เล่นลูกนิ่งก็ดีค่ะ และทีมที่ดูมีข่าวจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือเรอัลมาดริดนั่นเอง จวนเจียนและเขาบอกว่านี่แหละคือทายาทของดานี่กาบาคาว ทีนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาจัด Best สิบเอ็ด ด้วยค่ะ Transfer Market ของนักเตะที่มันจะ Free Agent ในปี สองพันยี่สิบห้า ว่าเป็นอย่างไร โอเค อาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับ Top สิบ นะ นักเตะบางคนอาจจะมีรายชื่อขึ้นมาด้วยในตำแหน่งอื่นๆนะคะ Line up เขายกตัวอย่างเอามาผู้รักษาประตูค่ะอเล็กซ์เมเรตจากนาโปลี หลังแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนค่ะ คู่เซนเตอร์โจนาธานทากับเฟอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายทาริกมิเชล กองกลางแองเจลโกเมสค่ะ กลางรับ แล้วก็มีฟรองก์ออกิซ่า เควินเดบรอย แนวรุกโมเมซาลาเลอรอยซาเน่นะคะ และโจนาธานเดวิด นี่มันระบบ สี่ สาม สาม จะชัดเลยอะทุกคนไปตั้งได้อีกทีมหนึ่งเลยนะคะ นี่แค่แบบเขาเอามาเซตทีมให้ดู หนึ่ง ทีม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีรายชื่ออื่น อย่างเลโอเนลเมสซี่นะคะ ที่กำลังจะอายุครบ สามสิบแปด ปีนะคะเลโอเนลเมสซี่ก็อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ นั่นเองค่ะ เฮ้ย ไม่เอาได้ไหมเนี่ยสถิติพวกเนี้ยเอามาให้ฟังสนุกสนุกเอาแต่คิดเล่นๆ สมมุติไม่รู้แหละใครอยู่ใครไป สาม คนของเราเนี่ย แต่ถ้าดูจาก list ใน top สิบ เนี่ยยูว่าจริงๆแล้วก็มีบางคนที่ดูแบบ free agent แล้วก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนว่ามีใครกันบ้าง